สวัสดีค่ะ คลิปนี้ฉันเราจะพาเพื่อนๆมาเก็บยอดมะกอกป่านะคะทุกคน ยอดมะกอกป่าหรือยอดมะรุมป่าแล้วแต่คนจะเรียกนะคะ แต่ละที่เรียกไม่เหมือนกันนะคะทุกคน นี่นะคะ เดี๋ยวเอาไปทานกับลาบไก่กันนะคะเพื่อนๆอู้เหนียวอยู่นะคะ นี่ ยอดอ่อนๆเลยนะคะ ยอดอ่อนมาก นี่นะคะทุกคน ไปทานกับลาบไก่นะคะ ลาบไก่ ลาบเป็ดนะคะ ลาบปลาดุกนะคะ ได้หมดนะคะ อร่อยนะคะ ลูกยายมาเก็บไปหรือยังโอ้ย นี่นะคะ ถึงตาเก็บยอดสะเดาอยู่นะทุกคน โอ้เป็นต้นสูงเกินนะช่างเราเอาไม่ถึง เก็บต่ำๆแล้วกัน นี่นะคะเพื่อนๆเอาต่ำๆทำต่ำแตกดีนะฉันเราหายอดก่อนนี่นะคะ อืม โอ้อยู่สูง ยอดจุดสูงนะคะ นี่ต่ำๆนี้ก็อ่อนนะคะเพื่อนๆ อืมยอดอ่อนๆเราไปทานกันก็มีสะเดาด้วยนะคะ ตากำลังไปสอยสะเดาอยู่นะคะทุกคน ตะวันตกดินแล้วนะคะทุกคนเริ่มจะมืดแล้วเมื่อกี้กับพาเพื่อนๆไป ถ่ายคลิปวิดีโอนะคะว่าจะชมพระอาทิตย์ตกดินกันนะคะทุกคน จะค่อนข้างจะไม่ถนัดนะคะเพื่อนๆเพราะว่า มือหนึ่งจับกล้องนะคะ เก็บไม่ค่อยถนัด นี่นะคะทุกคน เราจะไปทานนะคะ กับลาบไก่กันนะคะ เดี๋ยวรอมืดแล้วก็รอจับไก่นะคะรอจับไก่เป็นไก่บ้านนะคะเพื่อนๆคุณยายเลี้ยงไว้เยอะเลยนะคะ ยอดอ่อนๆ นี่ค่ะโอ้ยยอดนี้อ่อนมากเพื่อนๆเพื่อนเห็นไหม นี่นี่ยอดนี้อ่อนมากเลย อืมนี่ได้แล้ว โอ้ยสองยอด สองยอดนะคะ นี่ยอดที่อ่อนมาก อ่อนมากเลยค่ะ มีสองยอดแต่อีกยอดหนึ่ง นี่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 หนุ่มมาแล้วนะคะทุกคนนี่ทุกคนดู ยอดอ่อนนี่ยอดอ่อนมากเลย อืม อึ๊บเดี๋ยวนะอึ๊บ นี่ได้เยอะแล้วนะคะทุกคนพอละ เดี๋ยวมีผักอย่างอื่นอีกด้วยนะคะทุกคนไม่ใช่ว่ามีแค่อ่า เขาเรียกอะไรมะกอกป่านะคะทุกคน เพื่อนเรียกว่าอะไรคะช่างน้อยก็แต่ละพื้นที่ก็เรียกไม่เหมือนกันเนาะบางคนก็เรียกว่าลุมป่ามะกอกป่านะคะทุกคน ช่างน้อยก็ไม่รู้ว่าจริงๆแล้วเรียกว่าอะไรนะคะแต่ว่ากินเป็นนะคะทุกคน มันๆนะคะกินกับลาบนะคะลาบต่างๆนะคะได้หมดเลยอุ้ยคนหญ้าพันงูนี่หญ้าพันงู นะเกาะติดแล้วโอ้โหแกะกางเกงยากมากเลยนะคะทุกคนนี่ หญ้าพันงูเดี๋ยวเดินดีๆก่อนไปทางนี้ดีกว่า มันป่าอ้อยนะคะนี่ทุกคนงามมาก อืมทุกคนมาคุณยายนะคะ ทุกคนอ้อยยายบอกหวานมากเลย เดี๋ยวมาตัดนะคะแต่ว่าป้องไม่ค่อยยาวนะคะ เดี๋ยวตัดไปทานกัน รอบกองไฟวันนี้เดี๋ยวไปจุดกองไฟด้วยนะคะ จุดรอบกองไฟกันนะคะนี่นะคะ แล้ว ก็บัง โอ้ มะเขือพวงยายตกเต็มเลยค่ะทุกคนแต่แก่แล้วนะคะยายบอกกินไม่ทันนะทุกคนมันดก มันดกกินไม่ทันโอ้ช่างเราก็เดิน เดี๋ยวจ้าปัน นู่นกองฟางนะคะบ้านคุณยายนะคะเลี้ยงวัวด้วยนะคะวัวฝูงนะคะทุกคน จะท้องประมาณสามแม่นะคะอีกสามแม่ออกก็น่าประมาณเดือนกุมภานะคะนี่นะคะ นี่จะเป็นดินทรายนะคะทุกคน ดินน้ำพัดมานะคะเวลาน้ำพัดมาจากเขา ทางจะเป็นเขานะคะทุกคน น้ำพัดมาทางเขานะคะทุกคนก็จะพัดทรายมาด้วยเป็นดินทรายนะคะทุกคน ดินทรายละเอียดมากเลยค่ะทุกคน ดินทรายละเอียดมากเลย บรรยากาศบ้านๆกันนะคะทุกคน นี่ ยอดมา มามาตูมป่ามาลุมป่าอะไรนี่นะคะทุกคนมากอกป่าแล้วแต่คนจะเรียกค่ะทุกคนช่างเราก็ไม่รู้เหมือนกันนะคะเรียกผิดเรียกถูกขออภัยนะคะว่าเพื่อนๆเรียกว่าอะไรนะคะทุกคน คลิปนี้ก็ไว้แค่นี้ก่อนนะคะขอบเออ ขอบคุณนะคะ ฝากขอบคุณฝากกดไลค์นะคะกดแชร์กดติดตามกดคอมเมนต์เพื่อเป็นกำลังใจนะคะให้กับเพจช่างน้อยตัดผมชายนะคะช่างน้อยกำลังเริ่มสร้างช่องบ้านช่องนะคะทุกคนก็จะหาบรรยากาศดีๆนะคะ แบบบ้านๆบ้างนะคะคลิปตลกบ้างต่างๆนะคะทุกคนการใช้ชีวิตประจำวันบ้างนะคะไปเที่ยวบ้างนะคะทุกคนมาให้เพื่อนๆได้รับชมกันค่ะคลิปไว้แค่นี้คลิปนี้ก็ไว้แค่นี้ก่อนนะคะขอบคุณสำหรับการรับชมค่ะ